ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็มาทำต้น เฟื่องฟ้านะครับ ก็ต้นนี้ผมเคยลงไว้แล้วครับ ตอนที่ ไปขุดมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ ติดแล้วน่าจะ รากน่าจะเดินดี เพราะว่าดูจากลำกิ่งนะครับ ลำกิ่งเขา มีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างเยอะนะครับ ก็วันนี้จะมา คัดกิ่งแล้วก็จะมาตัด หัวเขียงตรงนี้ออกนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็จะมาดูกิ่งนี้ก่อนครับ กิ่งนี้นะครับ ครั้งแรกผมว่าจะเอากิ่งบนตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาแตกมาให้อีกกิ่งหนึ่งนะครับ ผมว่าจะใช้กิ่งล่างดีกว่านะครับ เพราะว่ากิ่งบนเนี้ยถูกตัดไปแล้วนะครับ การเจริญเติบโตก็จะไม่ดีเท่ากิ่งล่างนะครับ ก็สรุปว่าตัดนะครับกิ่งบนออกนะครับ ก็จะตัดเหลือไว้หน่อยนึงก็ได้นะครับ เผื่อนะครับ ไม่ตัดเข้าไปชิดตานะครับ ครับ อันนี้ก็จะทำเป็นด้านหน้าไม้นะครับ รากฝั่งนี้จะดูดีกว่าฝั่งนู้นนะครับ นะครับ รากเขาก็สวยดีนะครับ หลอดทุกเส้นอยู่นะครับ มีน้ำเลี้ยงทุกเส้นนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็น กิ่ง เขาเรียกว่าอะไร ทำเป็น จะเหมือนกิ่งตกนะครับ ต้นนี้ก็เป็นทรง ธรรมชาติทำทรง กึ่งตกกระถางได้นะครับ ก็ดูเก่าแก่นะครับ ช่วงนี้ เก่าแก่แต่ว่าก็ มีน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังไม้ครับ ครับนี่ก็หลังไม้นะครับ ฝั่งนี้รากก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะตัดนะครับตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ เพื่อที่จะเลี้ยงต้น นะครับเลี้ยงต้นลำนี้ขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะจะให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตัด เขียง จะเห็นลำนี้ขึ้นมานะครับ จะสร้างเป็นลำต้นต่อเป็นยอดนะครับ อันนี้เป็นหลังไม้นะครับ ต้องหมุนมาให้เป็น หน้าไม้ก่อน นะครับ ต้นนี้ก็ยังจะไม่เปลี่ยนดินนะครับ เพราะว่าจะให้เขา เจริญเติบโตก่อนนะครับ สักระยะหนึ่งครับให้ ผ่านฝน นะครับหรือว่า กลางกลางฝน นี่ก็ค้ำยันลำต้นนะครับ ก็จะให้เขาโตอีกสักพักนะครับ สักครึ่งหนึ่งของ ต้นเดิมเขานะครับ อันนี้ก็ทายา เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ยังจะไม่แต่งแผลนะครับ ว่าเฟื่องฟ้านี่เป็นต้นเป็นไม้ที่เนื้ออ่อนนะครับ ผุง่ายครับ ครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับ จะเอาหลักออก นะ <coughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับ กึ่งกึ่งตกนะครับ อันนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ รอชมคลิปอื่นๆนะครับก็จะจะลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ มือใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ